สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมที่ 5.2 การศึกษาสมบัติทางกายภาพบางประการของแร่ จุดประสงค์ ตรวจสอบและวิเคราะห์สมบัติทางกายภาพบางประการของแร่ คำนวณ หาความถ่วงจำเพาะของแร่ 1. สามารถหามวลได้ 2. สามารถหาปริมาณได้ 3. สามารถหาความหนาแน่นได้ 4. สามารถหาความถ่วงจำเพาะของแร่ได้
ซึ่งพวกเรานะคะสามารถ ตอบคำถามท้ายกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนมีวิธีการตรวจสอบสมบัติทางกายภาพของแร่ในด้านใดบ้าง ตอบนะคะ สามารถตรวจได้หลายด้าน เช่น สี สีผงละเอียด ความวาว ความโปร่งแสงค่ะ
ข้อที่2นะคะ สีและสีผงของแร่ก้อนเดียวกันเหมือนกันหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะคะ ตอบจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้โดยทั่วไปสีผงละเอียดของแร่มีความคงที่เป็นสีที่แท้จริงซึ่งจะน่าเชื่อถือได้มากกว่าสีภายนอกที่อาจบิดเบือนไปค่ะ
3. แร่แต่ละก้อนมีความโปร่งแสงเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ตอบ แร่แต่ละก้อนมีความโปร่งแสงที่แตกต่างกันโดยแบ่งออก 3 ระดับได้แก่ โปร่งใส โปร่งแสง และทึบกลาง โดยความแตกต่างนี้เกิดจากองค์ประกอบทางเคมีและสิ่ง เจือปนในโครงสร้างแร่
4. แร่แต่ละก้อนมีลักษณะความวาวอย่างไรบ้าง ตอบ ก้อนที่ 7 ความวาวไม่เหมือนโลหะ แต่วาวแบบแก้ว หรือไข่มุกหากเป็นตัวแร่ ก้อนที่ 8 ความวาวไม่เหมือนโลหะ แต่วาวแบบกึ่งโลหะด้าน ก้อนที่ 9 ความวาวไม่เหมือนโลหะ แต่วาวแบบด้าน ดิน หรือแบบใยไหม ก้อนที่ 17 ความวาวไม่เหมือนโลหะ แต่วาวแบบด้าน ดิน ก้อนที่ 18 ความวาวเหมือนโลหะ
ต่อไปนะคะคำถามที่ 5 นักเรียนคิดว่าตัวอย่างแร่ที่มีความแข็งในช่วงเดียวกัน และมีความแข็งเท่ากันหรือไม่ และจะทดสอบได้อย่างไรนะคะ ตอบ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความแข็งเท่ากัน สามารถทดสอบได้ง่าย ๆ เช่น ทดสอบรอยขีดข่วน วัสดุที่แข็งกว่าสามารถขีดข่วนวัสดุที่อ่อนกว่าได้นั่นเองค่ะ
ข้อที่6นะคะถ้าเรียงลำดับตัวอย่างแร่ ตามค่าความถ่วงจำเพาะจากน้อยไปหามาก ความถ่วงจำเพาะของแร่และ ขนาดของก้อนแร่มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร ตอบนะคะ ความถ่วงจำเพาะของแร่และขนาดของก้อนแร่จะไม่มีความสัมพันธ์กัน ค่ะ
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ